สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Ornny Friendly นะคะ วันนี้ออนมีความจริงจะมาบอกค่ะทุกคน คือ ออนตอนนี้ก็อยู่ม หก แล้วเนาะก็แบบ ออนปิดบังมาตั้งแต่มมห้าแล้วล่ะค่ะมห้าเทอมหนึ่ง ใช่แล้วก็แบบอายมากนะคะ เป็นเรื่องที่น่าอายแต่ก็แบบมัน ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าออนแบบท่านมาหันนะทุกคนออนก็เลยต้องยอมรับ แต่ตอนเนี้ย ออนยังหาพ่อของมันไม่ได้พ่อของมันไม่ได้ <laughs> ทุกคนทุกคนรู้แล้วใช่ไหมออนพูดขนาดนี้ว่าออนหมายถึงอะไร ทุกคนอย่าเกลียดออนนะ <laughs> ทุกคนเห็นไหมเห็นเจ้าหัวเด็กคนนี้ไหม แต่ <laughs> มีความจริงจะมาบอกนั่นก็คือออนมีลูกแล้วนะคะลูกแล้วนะคะ ลูกแม่ ดูกล้องหน่อยลูก ลูก
อยากถ่ายรูปจังถ่าย
ลูกไม่สนใจแม่เลย
โทรศัพท์ไม่ดีว่ะ
นะคะทุกคนออนมีลูกแล้วนะคะ
ให้อยู่อ่ะจะขายแล้ว
ชื่อว่า ชื่อว่าน้องเต้ยนะคะ เป็นลูกคนแรกของออนเนาะก็ออนก็จะเรียกว่าพี่เต้ยนะคะทุกคน
รหัสอะไร
ค่ะ ก็วันนี้ออนจะมาเลี้ยงลูกนะคะ
มึงเอามาเดี๋ยวกูสแกนให้
เพราะว่าออนน่ะไม่ได้เลี้ยงลูกมา
ไม่ใช่เอากล้องสดเหรอ
หนึ่งปีแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้วันแรกที่ออนได้เจอลูกทุกคน
ไม่
ลูกแม่ ใช่ เจอวันแรกก็จะเลี้ยงครึ่งวันแล้วก็เอาไปให้ป้าเขาเลี้ยงต่อนะคะ ทุกคนเศร้ามากเลยอะค่ะ ก็จะมาเลี้ยงลูกหนึ่งวัน ก็ไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะเลี้ยงได้ไหม ไปกันเถอะ bye bye กล้องหน่อยลูก bye bye ไม่ดูกล้องเลยอะ bye bye ก็จะมีป้าอีกสองคนมาช่วยเลี้ยงนะคะ
อันนี้ไม่ใช่เหรอมึง
ป้าอีกสอง ขึ้นไปอีก
เออไม่ใช่นี่หว่าไอ้กูนึกว่าเป็นเพื่อน
เดี๋ยวทางเลี้ยวข้างในอ่ะ
bye bye
ใช่กูจะลองแบบลองเข้าไปดู
เด็กฝึกขับรถเพิ่งมาขับให้แม่ลูกอ่อนกับป้าลูกอ่อนนะ
ลองเข้าไป
เต้ย
แซงได้กูเปิดไฟส่งสัญญาณให้เขาอะ
เจ้าเต้ยดูกล้องสิ เจ้าเต้ยไม่สนกล้องเลยครับทุกคนเจ้าเต้ย
เมื่อกี้กูเกิดเปิดไฟเลี้ยวให้เขาไงเขาก็
โอ้ย นามาปิวเจ้าเต้ยดูกล้องเจ้าเต้ยดูกล้อง แล้วสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีครับ ง่วงนอนแล้วเหรอ
ไม่อยากได้ยาดม
ง่วงนอนหรือยัง
ไม่มีอ่ะมึงทูไม่มี
กูก็ลืมเอามาไม่น่า
ไหนสวัสดีกล้องสิสวัสดีครับ
แต่กูเปิดกระจกให้มึงอยู่นี่มึงก็เปิดเองได้นะกูไม่
สวัสดีครับ อะไรอะไร
กูไม่ได้ล็อก
ใช่แต่เมื่อกี้ตอนที่มึงยังไม่สตาร์ทรถอะกูเปิดไม่ได้
เลี้ยงเด็กครึ่งวันนะครับทุกคน
อ๋อก็มันยังไม่สตาร์ทมันก็เปิดไม่ได้ไง
ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วแหละ เดี๋ยวจะเลี้ยงตั้งแต่สิบโมงจนไปถึง
เที่ยงนู่น
เที่ยงนะคะก็
Two hours later.
เราพาลูกเนี่ยมาถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะ เราพูดดังไม่ได้นะคะเดี๋ยวมีคนรู้หมดใช่ไหมทุกคน อ่อนอุ้มแบบนี้เนาะ ดูบันได สุดยอดเลยลูก เราจะขึ้นบันไดแบบ Oh my god เหนื่อยเหมือนกันนะ ดู เดินมาถึงแล้วดูบันไดเยอะมาก ไปกันเถอะ ขั้นต่อไปเนี่ยเราจะพาลูกชายไปที่ห้องเรียนกันนะคะ ทุกคนมีบันไดอีกแล้ว ดูสองคนนั้น แล้วดูฉัน บันไดอีกแล้วเนาะ งั้นขึ้นไปเนาะ งั้นเราไปเจอที่ห้องเรียนกันเนาะ บายบายกล้องสิบายบาย บายบายกล้อง หันมานี่ <laughs> ดูมันทำกับฉัน ไม่หันมาหาฉันเลย เราขึ้นมาถึงห้องแล้ว ดูเด็กสิ เต้ยไม่มองฉันเลยอะ มองกล้องสิมองกล้อง ใครเอ่ยเนี่ยใครใคร เห็นเสานิดหน่อยไม่ได้เลยนะเธอ มองกล้องทำไม ยิ้มสินี่ใคร ใคร ใคร เอานะ เอานะ ใครเนี่ยใคร ใครครับเนี่ยเด็กแก้มตุ้ยตุ้ยนี่ใคร จ๊ะเอ๋ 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 สนใจฉันเลย อะไรมาทำไม อะไรกันอุ๊ยจับกล้องสิ อ่ะจับขึ้นมา อุ้ย อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา โทรศัพท์หนึ่งเอาเอาไหมเอาไหมเอาโทรศัพท์ไหม เอามือถือไหมเอาไหม เอามือถือไหม น่ะเห็นสาวแล้วไม่เอามือถือแล้วเนี่ยเอามือถือเปล่า เอามือถือเปล่า เอ้ย เอามือถือเปล่าอ่ะ ยังอาจจะเขาเขาเขินดี อ่ะนั่ง หัวเราะอะไร เต้นสิเต้น เต้นสิเต้น นี่ หน้าบูดไปเลย ไม่เอาเนาะไม่บูดดูกล้องก่อนหน้าตัวเป็นยังไงดูกล้องก่อน เนี่ย <laughs> เท่เลยอ่ะดู ได้เลยอ่ะใครเนี่ย ค่ะเดิน เนี่ยเอาไหม เอาไหมครับ ไม่เอาลงงั้นสิ สวัสดีครับ เดินสิ ตุ่มตุ่มตุ่ม อยู่นู่น นู่น ไปไป เดินมาสิ เฮ้ย นั่ง สวัสดีครับ เอ้า ใครเอ่ยเนี่ย หล่อจัง หล่อจังใครอ่ะ หล่อจัง จับจับตลอดเลยอ่ะจะจับตลอดเลย อุ้ยอุ้ย จะล้มแล้วครับทุกคน ดูเหงื่อวิ่งไปสองสามรอบเลยนะ ทำไร ทำอะไร จะล้มอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอา เขาฝึกอยู่โอ๊ยไม่ได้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  เออเดี๋ยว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 เปลี่ยนให้เดี๋ยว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 เปลี่ยนให้ ตุ่ม ตุ่มผิดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปนู่นดีกว่าไปนู่นอุ้ยตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกใหญ่มากแก อีเดินนะเดินนะ ดื่มนมเหรอ ดื่มนมใหม่สิ ดื่มนมใหม่สิ
有啊，有啊。
ดื่มดื่ม ดื่มนมครับ ใคร อุ้ย อุ้ย อย่าสำลักนะ ไม่เอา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 แบบนี้ ไม่เอาแบบนี้นะ เอาปิดดีกว่าปิดดีกว่าเดี๋ยวปวดฉี่นะเดี๋ยวปวดฉี่ อ่ะแล้วไปเก็บไปเก็บ ไม่ได้ ดื่มไม่ได้ครับ ขอบคุณครับเอาไว้นี่เนาะ ไว้ในกระเป๋าเนาะไว้ในกระเป๋าแล้วก็เก็บ ทำอะไรต่อ ไปเติมน้ำมัน อยู่ในห้องน่าจะเบื่อเนาะ
不是，我要去那个
อะไรนะพูดใหม่สิ
มันร้อนนะ
พูดใหม่สิเมื่อกี้ ไม่สนใจฉันอีกแล้วค่ะทุกคนตั้งแต่มื้อเช้ามาเนี่ยถ้าไปเจอสาวนะอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะคือแบบ โอ้ my god เจอสาวทีไรนี่แก้ม
จะเปิดกระจกไหม จะเปิดกระจกไหม
เจอสาวทีไรนี่เออ ยิ้มแก้มแตกทุกทีเลยอะทุกคน อุ๊ย เจ้าเจ้าเต้ยเนี่ยชอบมองวิวด้านนอกนะคะทุกคนตั้งแต่เมื่อเช้าที่มาเนาะคือแบบ มองแต่ด้านนอกค่ะทุกคนแล้วก็เห็นเสาทีไรนี่คือวิ่งเข้าหานะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปดูเนาะตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วมั้ง
อยู่ดีๆเอามือเข้ามาเลยอย่าจับ
จับนี่จับนี่
เดี๋ยวมันล็อกโดน ไป
พูดอะไรก็ ช่วยแปลให้หน่อย ฉันแปลไม่เป็น หืม <laughs> เดี๋ยวเขายิ้มได้สักที เมื่อกี้น่าจะเบื่อนะอยู่แต่ในห้องอะ
ใช่ไงมันก็พามันออกมา
เบื่อง่ายใช่ไหมครับเต้ย นะบอกป้าสิบอกน้าสิบอกยายสิบอกแม่สิบอกทุกอย่างสิ โอ
บอกทุกคนดิ
้มันน่าจะง่วงละ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีนะคะทุกคน มันเริ่มอันนี้ละ อ่ะอ่ะ แล้วนะคะทุกคนนอนแบบน่ารักมากดูดื่มนมหมดแล้วนะจากที่เมื่อเช้าหนึ่งขวดเลยใช่ปะ อ่านี่ ก็ให้นอนต่อไปนะคะเดี๋ยวออนก็จะไปซ้อมของโรงเรียนไทยละถึง โอเคงั้นให้นอนต่อไปนะคะ ตื่นแล้วทุกคนตื่นแล้วก็แบบหน้าตาประมาณนี้เลยแล้วก็มีเพื่อนใหม่มานะคะก็ไปส่งมารีกลับมาแล้วเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะลุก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 
ตอนแรกมารีก็มาด้วยใช่ไหม
อืมนี่เนี่ยคนนี้ชอบยืนมากเลยค่ะทุกคนออนบอกให้เลยชอบยืนมากๆเลยค่ะด้านน้องไม่เห็นใช่ปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
นะคะทุกคนนี่ มองกล้องสิบายบายให้กล้องหน่อยจุ๊บจุ๊บ
Two hours later.
ทุกคนเรามาถึงที่ต้าหลีถังแล้วนะคะตอนนี้เราลูกชายเรา ลูกชายออนโตเอ้ยลูกชายออนครบได้หนึ่งปี
อุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย
อีน้องมันเกิดมานะ
อุ้มหน่อย
เด็กเนี่ยมันเกิดมานะ
มันนึก
อันนี้ครบหนึ่งปีวันนี้อ่ะ อืม
Happy birthday
นี่ค่ะเห็นไหมแม่คลอดเองแม่ก็จำได้เปล่าอีบีบอย <laughs> นี่ค่ะทุกคนนี่มีชื่อว่าน้องเต้ยนะคะเป็นลูกคนที่สอง ตอนแรกนะคะทุกคนมันติดออนมากนะมาทีละหลังเมื่อกี้นั่งที่รถใช่ไหม หัวล้อกับไอเบีย
เอ้าไอ้เหี้ย
หัวล้อแค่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 เลย
คืออื่นมาเยอะหรือยัง
อ่ะ
มาละ
น้องเต้ย ดูหน่อยสิลูกเต้ย
ไง
ลูกชายของพวกนี้หมดแล้วดูดราม่าเลยต้องทางนี้ทางนี้
ทำไมเธอติดสาวอย่างเงี้ยฮะ
นั่ง ทางนี้นะคะมันขาวอยู่นะออกมานี่อันนี้มันมืด
ตัวใหญ่แล้วกูดูที่ขนจะกระไรออกมาเนี่ย
ก็ ตอนนี้กี่โมงล่ะ หนึ่งชั่วโมงนะคะออนเรียนตั้งแต่สิบเอ้ยเก้าสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหูทุกคน
อืมมันอยากกินนะ
จะสาม จะสี่ชั่วโมงแล้วออนเรียนเด็ก
งำอ่ะ
หันขึ้นมา คันขึ้นมาคันขึ้นมาจอดได้แล้วไป ล้มนะ ไปใส่เพื่อนๆไป เอ้า ไม่ต้องถอดก็ได้ ได้ซ้อมเสร็จแล้วแล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ นี่นะคะ เราได้ดูเด็กมาถึงกี่โมงแล้วอะตอนนี้กี่โมงแล้ว
ใบสองกว่า
บ่ายสองกว่านะคะตั้งแต่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ทุกคนเราดูไปห้าชั่วโมงเองก็ตั้งแต่มาที่ตรงเนี้ยตาลีทางเนี่ยเราไม่ค่อยได้ดูนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ผลัดกันอุ้มอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมก็ เลย
Yes sir.
ตอนแรกๆก็สนิทกับแอนนะคะ นะคะ ทุกคนเราก็จะกลับบ้านแล้วเราจะส่งน้องเขากลับบ้านแล้วนะคะอุ้ย
ฝากโทรศัพท์หน่อยนะ มันเอาลำบากอ่ะ
แม่ลูกต้องแยกกันแล้วอะ ทางนะคะแล้วก็ดูดูนี่
อย่าพูดดิ ไม่
เด็กนี่ ยังไม่ถึงบ้านเลยอีกประมาณ ห้านาทีก็น่าจะถึงแล้วแต่ตอนนี้เติมน้ำมันก่อนตากแดดนะลำเจ้าเด็กดื้อมันตื่นมาแล้วนะคะนะลองดู เจ้าเด็กดื้อตื่นมาแล้วแล้วก็มากินขนมฮามินะคะคือกินไปหลายชิ้นแล้วเหมือนกันคือแบบ ตื่นมาแล้วคือแบบแดดร้อนไม่ไหวไหม อะไรบ้าง มองใครมองพี่สิมองพี่ อ่ะ น่ารักปูปู ใช่ไหมโอ้เย็นมาก แต่ไปตากแอร์ตรงนี้ดีกว่า